ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ครับช่วงนี้ครับพูดคุยกันครับเรื่องแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านวิทยาพรจันทวาสผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านสืบสวนสอบสวนทางการเงินและรองโฆษกประจำสำนักงานปปงครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะท่านคะกระบวนการแล้วก็แนวทางการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตของทางด้านสำนักงานปปงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะช่วยอธิบายให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันสักนิดค่ะ
ครับแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ของสำนักงานปปงนะครับ
ค่ะ
สำนักงานปปงก็จะเน้นเรื่องการตรวจสอบธุรกรรมที่น่าสงสัยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตนะครับผม ผ่านโดยการประเมินความเสี่ยงนะครับ และรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีนะครับ มีการสร้างระบบที่โปร่งใสเพื่อจะลดดุลพินิจของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ และให้ประชาชนตระหนักรู้โดยการให้ประชาชนเข้ามา มีส่วนร่วมนะครับซึ่ง
ค่ะ
เหล่านี้จะเป็นเรื่องของการปราบปรามครับ
ครับ ครับ
ปราบปรามผ่านการยับยั้งที่ต้นทางแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายครับ
ครับ เรามีกระบวนการและกฎหมายที่มีความเข้มข้นมากเพียงพอแล้วใช่ไหมครับในการที่จะดำเนินการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตการฟอกเงินอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราเรามีกฎหมายก็คือกฎหมายที่ปปง
ครับ
ดำเนินการเนี่ยมีสามกฎหมายที่สำคัญก็คือเรื่องกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับซึ่งเป็นกฎหมายหลักนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
กฎหมายว่าด้วยการป้องกันการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างสูงนะครับ
ครับ
และกฎหมายตัวสุดท้ายจะเป็นเรื่องกฎหมายว่าด้วยมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
ครับ เท่ากับว่ากฎหมายให้อำนาจหน้าที่ให้กับเราไว้เหมือนมีดาบอยู่ในมืออยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะดำเนินการเนี่ยในแนวทางไหนนะครับมีหลายครั้งนะฮะที่ที่เราจะต้องไปตรวจสอบเส้นเงินหรืออะไรพวกนี้นี่หนักใจไหมฮะในการดำเนินงานเพราะหลายครั้งที่มันต้องเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลแล้วก็ผู้ที่มีความกว้างขวางในทางการเมืองในด้านต่างๆฮะหนักใจไหมฮะ
ไม่ไม่หนักใจครับเพราะหลักของการทำงานของ สำนักงานปปงเนี่ยเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างครบถ้วนแล้วก็ ยึดหลักเรื่องของธรรมาภิบาลเป็นสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้บอกแล้วว่ากระบวนการแนวทางต่างๆของปปงมีการดำเนินงานอย่างไรตัวชี้วัดในการดำเนินงานแล้วครับผลงานของปปงเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่เราเอามาเป็นตัวชี้วัดว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเป็นไปตามตัวชี้วัดฮะท่านฮะ
ตัวชี้วัดของเราก็อย่างเช่นที่จะเห็นผ่านสื่อต่างๆก็เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินก็คือเรื่องของการยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับ
ครับ
การดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินกับผู้กระทำความผิดมูลฐาน หรือผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้กระทำความผิดมูลฐานนะครับ
ค่ะ
ครับ การควบคุมและ กำกับผู้มีหน้าที่รายงานตามกฎหมาย เช่นสถาบันการเงินอย่างเช่นธนาคารที่ดินนะครับ ร้านขายทองคำนะครับ เราก็เข้าไปกำกับดูแลนะครับ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของ ตัวชี้วัดของเราอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์เส้นทางทางการเงินนะครับ ในกรณีที่มีหน่วยงานของรัฐอื่นๆ อาจจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ สำนักงานปปทนะครับ สำนักงานปปชนะครับ ขอความอนุเคราะห์ให้สำนักงานปปงวิเคราะห์เส้นทางทางการเงินครับ
ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะท่านคะการปราบปรามการทุจริตของสำนักงานปปงเนี่ยมีความท้าทายมากน้อยแค่ไหนคะ
ปัจจุบันมีความท้าทายในการทำงานทุกวันมาก เพราะว่า ส่วนสำคัญเลยก็คือรูปแบบการฟอกเงินที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะค่ะ
มันมีการฟอกเงินในรูปแบบใหม่ๆมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันมีเรื่องของการเป็นสังคมไร้เงินสด
ครับ
ค่ะ
นะครับ พอเป็นสังคมไร้เงินสดเนี่ย ก็จะมีการ ฟอกเงินนะครับ ผ่าน เรื่องระบบของ การฟอกเงินผ่านคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการฟอกเงินผ่าน Payment Gateway ที่ไม่รับอนุญาต ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีความท้าทายที่สำนักงานปปงจะต้องดำเนินการเพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความนี้กระทำความผิดให้ตกเป็นของแผ่นดิน หรือคืนหรือชดใช้คืนให้แก่ผู้เสียหายต่อไปครับ
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลควรมีแนวทางป้องกันและปราบปรามการทุจริตยังไงฮะท่านฮะ
รัฐบาลเรื่องแนวทางของรัฐบาลเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าส่งเสริมเรื่องของการ ใช้เทคโนโลยี
ครับ
มาใช้ในการดำเนินการนะครับ และก็ความโปร่งใสในเรื่องของ การตรวจสอบเพื่อจะทำให้มีการ ลดดุลยพินิจและก็ทำให้ สามารถที่จะตรวจสอบและก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ
ครับ
ครับ ควรจะมีเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกและจริยธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองหรือว่าข้าราชการต่างๆนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ และต่อต้านการทุจริตได้นะครับ โดยเน้นตั้งแต่รากหญ้าเลยก็คือตั้งแต่สถาบันครอบครัว
ครับ
จนไปถึงโรงเรียนสังคมและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนต่อมาก็คือจะต้องมีการให้ประชาชนนะครับ เข้ามามีส่วน ในการแจ้งเบาะแสมีการให้ร่วมตรวจสอบแล้วก็สร้างเครือข่ายการต่อต้านการทุจริต ตรงนี้สำคัญครับ และก็ใช้มาตรการทางสังคมเพื่อสร้างให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยรู้สึก
อืม
อับอายนะครับ ไม่ไม่กล้าที่จะกระทำความผิดดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือปัจจุบัน ถ้าเราใช้เรื่องของการ ยุทธศาสตร์เรื่องการป้องกันนำปราบปรามเนี่ยมันจะทำให้การดำเนินการเนี่ย เป็นไปในทางเชิงลึก นะครับและเชิงรุกนะครับและทำให้การสนับสนุนหน่วยงานอื่น เป็นเครือข่ายต่อต้านการทุจริตต่อไปครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านครับ การทำงานเหล่านี้เนี่ยเราทำหน่วยงานเดียวไม่ได้ เราต้องสอดประสานกับหน่วยงานอื่น การทำงานบูรณาการร่วมกันณวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
การทำงานร่วมกันนะครับปปงเนี่ยก็คือมีทั้งหน้าที่ในเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สินในเรื่องของการปราบปรามส่วนการ
ครับ ฮะ
ส่วนการป้องกันเนี่ยเราก็จะมีส่วนของการวิเคราะห์ธุรกรรม
ครับ
ในส่วนที่หน่วยงานอื่นๆนะครับร้องขอเพื่อดำเนินการตามกฎหมายของหน่วยงานอื่นๆหรือกรณีมีการตรวจค้นนะครับตรวจยึดทรัพย์สินก็จะมีการบูรณาการร่วมกันนะครับหรือจะเป็นคดีใหญ่ๆเรื่องเครือข่ายสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ย
อืม อืม ครับ
เราจะมีการประชุมหารือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่แรกนะครับเพื่อสามารถที่จะดำเนิน การในคดีดังกล่าวได้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ครับ ก็เท่ากับว่าการดำเนินงานของปปงเนี่ยการที่จะไปยึดอายัดอะไรตามกฎหมายเนี่ยจะต้องมีเอ่อชงเรื่องมาก่อนจากหน่วยงานอื่นใช่ไหมครับว่ามันมีธุรกรรมน่าสงสัยหรืออะไรยังไงมีหลักฐานมาก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มี การรับเรื่องเนี่ยเราจะรับมาช่องทางหนึ่งคือ
ครับ อ่า
หน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ย
ครับ อืมอืม
ก็จะแจ้งเรื่องมาสองหน่วยงานเอกชน
ครับ
สามหรือว่าประชาชนแจ้งเรื่องมาก็ได้ครับ
อืม ครับ โอ้
ปปงก็สามารถที่จะดำเนินการได้
อืมครับ
ในส่วนนี้ครับผม
ครับอ่ะนี่คือเรื่องของแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานปปงนะครับ วันนี้ทางรายการขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ